ໂອ້ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ບາດນີ້ລົງຄັກ ບາດນີ້ ເອົ້າ <coughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນແລງໆ ອີກຕັບອິດ ທີມງານເຮົາວ່າຊິກັບ ນ້ຳຂຶ້ນ ວ່າຊິເມືອຫາເອົາປາມາໃສ່ ບັດນີ້ຖ້າກ່ອນ ເນື່ອງຈາກວ່າເບັດກັບມອງ ເບັດກັບມອງເຮົາຍັງໃສ່ປາ ກໍເລີຍຢູ່ອີກຄືນໜຶ່ງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ລຳເຊອີກຄືນໜຶ່ງມື້ນີ້ ສາມຄົນແບບເກົ່າແຫຼະ ມີສີ່ຄົນເນາະ
ສີ່ຄົນ
ມີພານສູນເຮົາ <coughs> ຕຳອິດເຮົາວ່າຊິຂຶ້ນເທິງບົກໄປລັດແລງ ຄົນອອກຫຼາຍເລີຍຢ້ານພີ່ນ້ອງ ນາຍພານອອກຫຼາຍໆ ສຸກມືມີແຕ່ນາຍພານລຸ້ນໃໝ່ພີ່ນ້ອງຢ້ານ. ເອົາ ພານ 0.00 ຄືເກົ່ານີ້ ມື້ນີ້ໃສ່ມອງແບບໃສ່ເບັດໃສ່ມອງຄືເກົ່າແຫຼະ.
ແມ່ນ
<coughs> ກິນເຂົ້າແລ້ວວ່າຊິເມືອ ແລ້ວຢູ່ກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນໆ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ລົງຄັກນີ້ລໍນີ້ ນີ້ຕ້ອງເຮົາໝາຍໄວ້ກ້ອນຫີນນີ້ ພຽງນີ້ນີ້ ຕ້ອງມີເຮົາໝາຍໄວ້ ນີ້ລົງພຸ້ນແລ້ວ ນີ້ຄັກ <coughs> ເມື່ອເຮົາຂຶ້ນກ່ອນທີ່ເຮົາສານ້ຳ ອ້າວ ຖ້ວຍກັບດາມາບາດນີ້ ເອົາເກືອບຊະ
ໄປແລ້ວນະ
ເອົາເກືອບຊະກໍໄດ້ເນາະ.
ເບິ່ງເດີ ເຈົ້າອອກເຮືອເລັວ ເບິ່ງດູ <laughs> ແຕ່ພານເຕີງໂດດໃສ່ນັ່ງຂາປັບ
ຂີ່ໄດ້ເສີຍນີ້ແຫຼະ
ໝອດຄອບ.
ເອົາ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງຮັບພາລະສະນ້ຳເຮືອ ຫຼືວ່າໜ້າທີ່ ເພິ່ນແບ່ງໜ້າທີ່ໃຫ້ແບບຊີ້ແຫຼະ. แต่ว่าก็ยังไหลอยู่เนาะ ນີ້ ຄອນໄມ້ຍັງໄຫຼຢູ່. ໂອ້ ຄ່ຳນະສັບ 3 ໂມງແລງນະສັບ. ອ້າວ
ເຫຼືອມຕາເດ້ ໝາຖາຕົວນີ້
ເຫຼືອມຕາບໍ່?
ເດີ ເດີ ເດີ
ນີ້ ຈື່ຢູ່ບໍ່ເບັດ?
ຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໄປໄຫນຫັ້ນແຫຼະ
ມັນບໍ່ຈື່ບໍ່ຈັກ ຈື່ເສີຍເນາະ. ດຽວຍາມປຸກຖືກປັບ ໄດ້ສາຍາພະປະຫຼາດແລ້ວນີ້. ທາງນີ້ມີບໍ່ທາງນີ້?
ພຸ້ນ ທາງນີ້.
ອໍ ໂອ້ຍ ແຍ່ເຮືອເຂົານີ້ກໍມົນປຶ້ງ
ໝົດເບັດ
ມັນເບັດເດ້ ເບັດກໍຄືວ່າໃສ່ຢູ່ຫັ້ນຊະ.
ເອີ ໃສ່ຢູ່ ໃສ່ມາແຕ່ພຸ້ນຍັງລຳດຽວ.
ບ່ອນນີ້ນະ ນີ້ຊຸດ
ເພິ່ນຂາເບິດທີ່ເຂົາກໍໄປຢູ່ນີ້
ເອີ
ບໍ່ໄປເພິ່ນຂາເບິດ
ແລ້ວນ້ຳມັນລົງນະ.
เคินเลยเนาะ
ขึ้นไปใช้เลยเด้อ เราลงใหม่ ลงมาพี่
ตัว แกยับลงไปเลย อะไรเลยเนาะ ตกน้ำแล้วนะ เหือใหม่ก็ยังเหืออยู่ วิทยาทางลมเลย ผู้เดียวจะมาไว้เลยเนาะ โอ้ย น้ำยังขุ่นเลยน้ำเนาะ เราใช้ตามตะพัง จื้อมาแต่ว่าเนาะ อันโซน ลอยพุ่นเลยรถเจ้า มันจะพายเต้าเหือกับเพิ่นจะพายลมเจ้า เรื่องขับเหือเนี่ยถนัดนะโตลงไปยังชำนั้น อันโซน เอาเข้ามาเลยเจ้า
เด็กหนึ่งลาย เอาแม่ใหม่
เอาเลยรถ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยตะเวนเนาะ
นี่ปลาบูนี่สิแคนเบ็ด
โอ้เฮ็ดสังเกตน้ำลงเนาะ เห็นว่า เบิ่งคันเบ็ด เบิ่งน้ำท่วมมันจะบกคักเลย เห็นเนาะโอ้ ตอนทำบนไม้มันอยู่พุ่นไม่บ่อยพุ่น
นี่ เบิด ยางไปเดือหันตายอย่างนี้
เท่านั้นเอง ตอง ปะบูเนี่ยเอาต่ออ่ะ คักเนาะ ลงแห้งบ่น้ำมันจ้ะวะ
ลงแห้ง
คักเนาะ
ยังเป็นหวานเนี่ย
วูดเลยมันลง
มันหมดเลย
อันนี้ลงแล้วบูดแล้วขึ้นก็ขึ้นมาเมื่อ
ทีมงานเขามาเด้อ ตีตันมาตกเขากาเบิ่ง
ไม่ชุน
ใช่
นี่เชือกในต้นต้น ตัดออกต้น แมงมันตายมา
เชื่อเป็นได้คือว่าใหม่หัก
โอ้หักเลยเด้อ
โอ้ไม่หักเนาะ
นี่
เออเสื้อใหม่ก็ได้
เอาปลาเชือกมัน
บ่ใช่ได้เสื้อแต่นั้นเสื้อแต่นั้นมันอันน่ะ
ไม่ใช่มันเวิร์นเด้
มีบ่ได้บ่
ได้หบสกันกับตัวนี้เลย ศูนย์ นี่มัดหบกับอันนี้เลยนี่นี่กับตัวนี้เอาขึ้นเทิงตัวนี้
คิดเอากระป้ายมัน
เสื้อเฮานี่ สิดปลายมันออกมัดกันเลย
ใหม่ก็ใหม่ตาย
บ่มันยังกับตัวนี้นี่
เออ
โอ้มันเป็นเรื่องอีกแล้ว
เอ้ยใหม่ตาย
เรื่อง
เอามือเห็ดน้ำที่แห้งๆนะ เอามือเห็ดน้ำถ่วมๆมาเนี่ยเอ้ย ไป
มันบ่ของมาต้น นี่ก็ตัด
ไปป่ะมาคอแล้ว
นี่เอา
แขนเบ็ดใหญ่นำบัดแล้ว
ไล่มันสิที่กันเลย
โอ้ยเสือตัวนี้เบิดเนาะหมูมัดเบ็ดใช่ดอก ไป
ยิงมันเวิร์นนี่นั่นแหละ
ฮะ
มาก
โอ้ยลงแห้งลีน้ำเนาะ
ลงแห้ง
เลือกลีน้ำลงแห้งลงแห้งลงแห้ง
เป็นว่าผมเนี่ย ดี หน้านี่ขึ้นประมาณ2 วาปลาย
นี่ได้
จือแล้วบนเฮาเขาชีวิตนี่ใช่ว่าเฮาเขาล่ะ เอาออกมา
ขึ้นไว้ลงไว้น้ำมันเนาะ
ขึ้นได้ลงไว้ขึ้นไปเนี่ย
หมอออกมาก็จะนี่ก็ไปเขาอีพุ่นเลยละ คิดน้ำไหลพุ่นละ
นี่ก็ว่าเขา
เขาออก ไปเขามองของเจ้าก็พาเติงพุ่นละ ของ
เสร็จแล้วนะเอาโกเลย
ของ
เอาแล้วเอาไงมา อันโซนเรื่องเอา ไงเลย ปลาหลาด ถ้าปลาหลาดมันมากก็ได้กินนะปลาหลาดนะเนาะ มาแล้วบ่ทีมงานเฮาคือว่ามาแล้วบ่ ฮู้
ไป
ไปบ่คือดังไผ เขาเอาหมองเขาใส่ไว้มือเสามือเสา
โอ้พี่ต้าชัย
โอ้ย
ไผ่ใส่โตบ่
สุด
หาตัวได้แหละ
เท่านั้นแหละ แล้วก็ถ้าก่อน เปลี่ยนแต่แท้เรือเนี่ย
หาตัวได้
จับมาตัวไป ก็สูดไปแล้วว่าคักนี่เขาก็ว่าคักแล้ว
เฮ้ย
วนมันแจงๆเลยตึงยังอยู่มองเขิน เขาว่ายามแล้วเขาว่า
ยามแล้วใช้ขักอันนี้ขัก
เอา
เนี่ย คืนนี้ตีของเอ้า
ก็ท่านได้ไม่ว่ากระถางท่านเนี่ย
โอ้หลายโซ่
ก้านน้อยมาแล้วตัดปากหวยโอ้สุดยอดเลยเว้ย
สุ่มบ่ได้นะมัน
คือว่าเขา คือว่าหม้อนั่นได้หม้อโจ้ยได้ใบประจัก
เอาตัวใส่เหือนี่
อ๋อ คักแล้วบาน
ยังก็
หายามเบ็ด
พันมีก็มาพันมีก็มาเล่นน้ำ
ศิลาป้าชูกินได้นี่
เดี๋ยวป้าปากเลย
นี่
มองโป้นะฮะ
นี่ศิลาชูกินจะหน่อยนี่
กำลังใส่ผัดตือเลย
มา
มันบ่เห็นน่ะนะ
ใส่เลยครับ
เพื่อไว้เตอ
เอามา
ต้นน้ำเจ๊ เอาปลาต่ำเถอะแล้ว
ใส่น้ำมันตูมน้ำหัวใส่หนึ่ง จะเชื่อเลย
ปลาคู่ไหวก่อน
บันทึกกระบังมานำบ่ พันมี่ กระบังบ่ได้บ่า
บ่ โอ้มีกระบังบ่ เป็นลูกอม
เอาแม่นคักไผอันใดโมฮะ พัด
ได้อีกแล้ว
ฮะ
บ่มีไผได้นะ
ว่าจงไปหันสินโมว่ะ
หยอกกัน เรือใจ
มีแนวสิวะ
เออจับปากนี่ หมอกใหญ่ บุญเด้อ
โชคทั้งล่าง
หืม
โชคทั้งล่างแต่ว่า
เธอจะฉันจะโทษ
โอ้ย
ปากใหญ่ปากใหญ่ปากใหญ่ปานะมาบ่เรื่องใช่นะครับโอ้ยดีใจ
จะปลาปากตัวนี้บ่แล้วกี่นี่
กำลังใช้มากระโตน
รูดก็บ่เชื่อใจนะมัวได้ชีนหมูแล้วกี่กำลังเช้า
ไว้ที่นี่เด้อคือรีรอเนาะ
มัวอะไรหมูเลยเด้อชีนหมูเด้อ
หมูเด้อหมูเด้อหมูเด้อ
จองหางเอาว่า
เอาไว้ได้ชินโมว่ะหัวดีใจแล้วก็ยาแล้วได้ก็ยาต้มโชนโชนไปไหม น้ำต้ม
ใช่
นี่น้ำต้มต้น
ยังว่าสิเด้
ได้เลยถ้วยอัด
โอ้ได้ก็หอกชีโต้เลยเฉาเลยเว้ย แม่นบ่วะมันคนได้ก็หอกกัน
เฮามันของแท้
บ่แนวบ่าวเอาว่าได้หมูก็ได้
มื้ออื่นก่อนสิเอา
เฮานะครับเนาะ
เอาพานเราบ่ได้ทีมเลยเรากลัวสิกับเกลือไปงอกินอยู่ได้
โอ้ยคนใจหิวหลาย
เนาะ
กระเพาะมันบ่อยากทำงานนะ
เนาะ
มันบ่อยากบดที่ผ่านนี่ว่า
มันไปฆ่า
ได้จะได้มันบาง
โอ้ครับเลยเหือเนาะเลยเอาแผ่นลูกแผ่นเดียวก็เอาปลาปากเนี่ยก็ไปหยด
เขาบอกว่าปั๊บ
นี่สิพาไปตกเขาเมื่อบ่น่ะ
เออ
โอ้
ให้สิแบกแล้วน้องกำมาอีกเอาอีก
ปลาไม่ไหลใต้ข้างๆมันน่ะมันโค้งๆเป็นแป้นหั่นดิ
บอสบอสนะ ขึ้นถ้าบอสขั้วหมูถึงเลยบ่เว้ย ว่าขึ้นบอสขั้วหมูถึงเลยบ่
โอ้ยก็ขึ้นไปก็ไหลกับแม่นบ่เขาเอาไม้เปื่อยอัน
แม่นว่าใกล้ๆไม้ชงกทางไม้อันเดออนบ่
บ่ฮอดมาพี่ ขึ้นมาแต่มองเฮาขั้วหมูขึ้นมาก็ตัวเห็นบ่เขาเอา กุกเปื่อยไม่ ตะปูนหัวทางเขาตัดปลายมันบ่วิด
โอ้แต่ทับทางใกล้ๆบ่น้องก็ไหลบนโต๊ะน้ำหมูแม่นอ่อนนะเท่านั้น
มันสิใกล้จังได๋มันคนละเรื่องโอ้ยมอนหิมห้วยบอนหรือเฮานอนนี่
ใกล้ๆบนเฮานอนมื้อนั้นอยู่เพิ่นผักพังอยู่
เออ เข้าปากนอนมองเฮานอนมื้อนั้นกันละงี้
ทางว่าบนขั้วหมูแล้วเนาะ
ลงชานแล้วก็ย่างขึ้นมาเลยก็เห็นโลด แล้วมันก็เอามาเปื่อยหันนอนมองไปแป้
ก็ไหลตาย
ง่ายมองเลย
ย่างทับทางก็เห็นโลดเนาะ รถก็หอกทีโต้เลยเสาเนี่ย
หากับเมื่อวานนี่
<laughs> โอ้ลงมาแล้วมากินหลับปลาปากนะ
เจ้านี่ที่หลับไปมึง
<laughs> เอามากระโตนย้อนลงเขาเดียวแล้วก็ชื่อมากระโตนคือรถเราเล่นปลาปากใหญ่ปลาปากใหญ่มันวะ กันใจว่าพลาดเม่มันบอกว่า เอาเมียนี่เนี่ย สินหมูป่าเขาก็ดีใจ <laughs> ใจที่ตัว ขันใดนี่ก็คักแล้วเนาะพันเม่
เออ ติดกูมาขังรายการบ่นั่งก็ยังเป็น
เสียดายเนาะ
นะ ไปยำนี่เจ้าบ่ได้กลืนชะ ผมคุมแห้งฮะ ปาโตเฮาว่า
กูบ่ตื่นแล้วมันกินอยู่นี่เสียบ่
กูสิกินได้บ่วะ มาคมแห้งแท้ๆ
ได้เว้ย
อันชี้ได้บ่
ทำได้อยู่จักว่าคนเว้า
เออได้แห้งดอกคนเรา
เห็นเม็ดอันมึง
เออ
บ่ได้ล่มไปว่าเพิ่นมื้อนี้
ล่มแล้วเว้ย มาเฉียวตัว แบบอีก
อย่าทนเขานะ ถ้าดู ง่อยต่อแหละ
มันเบิ่งมันจับไปมากินร้อนหันพ้นจะถอยนี่
แล้วมันเมิดโลด
นั่ง เจ้านั่งตัวไหนมา
โอ
มันมีลูก้สาวมันก็มีลูกเคยใด
ย
ไปแล้วกับตีนแล้ว
คนมันใจธรรมดา
เห็นว่าแบบนั้นแล้ว มีแต่ว่าเขาอีนาง
หือ
ชูนซอยยังขอบร้อยแล้ว
เขาไปหนาไปจับ เขาร้อยเขาปิ้งเอาแล้ว
อ้าวเก็บปาดมักแตงปาดมักแตงปาดมักแตง เก็บปาดมักแตงเด้อจะน้อยก็แล้วเด้อเดี๋ยวเขาเดียวปุ๊ดเด้อเขาเดียวเด้อ
ใช้ปลาปูเว้ย
บ่ได้ยั่งเลยเพื่อบ่ได้เด้อ เดี๋ยวกินแคบๆนี่นี่เดี๋ยวพี่
ปีละปีใหม่เจ้า
ตั้งพี่
แต่ว่านอนแขก็เฮิงยังบ่ทันได้มื้อ
นะอาจจะฟัง
ปลา ตัวนี่โอ้โตก็กินกันหลาปลาเนาะ
บ่เอาเรื่องดัง ใช้ไปกินหลับบ้า บ่เอาเรื่องห้างที่เคอะไป
อาคม
จะลืมเด้อ จริงวันนี้บ่
เอาแล้วน้ำพอดีวะปรุงเลยบ่
ปรุงละ ปรุงช่องเถื่อเขาจะมันเข้มรสบ้าง
บ่ใช้ผักหอมเปรย์
ใช้
นี่ทง
ก็ว่าคอหอมหน่อย
ขอหอมหน่อย
โอ้ยหมอ
หอมเลย
บ่เข้าใจเลยหรอ
เฮ้ยเงียงแกะหอมเลยคอยก็บ่ได้หายก็เลย
ก็ว่าคอหอมหน่อยเขายังบอกอยู่
ที่มึงเงียงแกะหายมันบ่หอมมานั่นดิ
อ๋อหลับปลาปาก
ไหลน้ำพอไหลน้ำ
ລາບປາປາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີມືພານເຕີງຄົນໂກ້ ສຸລິໂນ ບານທາ
ไหลน้ำพอเจินที่ดอกเนาะ
มีแต่โกไปหนาเงินที่ใส่บ่มี
ມີແຕ່ ໂກໄປ ໜາເງິນຊິ ໃຊ້ກໍບໍ່ມີ
สบู่กับทองน้ำห้อนหิแล้วก็หิอีก
ຕ້ອງ ຂໍໂ ທດຂໍອະໄພຫຼາຍ พี่น้อง ເອີ ຍ
เมียสิสอนก็ยังบ่มี
ຜູ້ໃດຊິບໍ່ກິນລາບປາ
เมียยังถูก
ใช้ทิพเขาจะไม่ใช่
ເຮົາກິນແຕ່ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຖ່າຍທ້ອງດອກ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ชูหา
<laughs> ບໍ່ແລ້ວ
อันใดเอา
ຖວຍບໍ່
ถ้วยมา
เอาเรื่องบอกผิดด้วยเขาช่องหัน
ເອົາໄດ້ພາດ ບັດໄດ້ບັດ ບໍ່ແລ້ວ
เด้อดีเด้อดีเด้อ ออกติ
ฟองเลยครับ
ออกติถ้วยนี่
ມາจ่อยอยากยำยำด้วย
เอามาเฮาสิยำเองดอก
เอายำยำยำเอาเลยจับเลย
เอาทำไม
จำไปเด้อ
จำพันเท่า
นะ
เอา
ไม่ให้แน่ๆยังบ่ทัน
มีปิ้งปลาทำไม
นะ
เอาพอ
แต่จริงเฮากับพันมีพันจ้อยพันจ้อยกับพันมีอยู่บกพี่น้องเฮาลงน้ำคันโชคได้หมูปลากับมาห้องกันแบบเก่าแล้วแต่ว่าคักคักเฮา
เขาอยู่อากาศ เขาบอกอะไรที่เขาอยู่บกเขาอยู่อากาศ
กินน้ำไหม
โอ
มันจะได้มืออะไร
้
เอาแล้ว
เฮ้ยจำได้บ่นั่น
จะพาว่าเมื่อต
เขาอยากได้
ี
มาได้เมื่อตอนลูกตอนร้านห้าหนึ่งท่านร้านแน่
เอา
หาหกคนนี่ละลูกร้านผลมาน้ำหนึ่งด้วยนี่นะเผื่อมือเรื่องที่ พอกินพออยากอะไรในเดียวนี่
ยำเลยเว้ย เอาเจ้านี่นี่นี่เอาไปนี่
โอ้ยหมอนี่
เอาได้ใส่เลยเฮาโอ้
สีมันไปตัดออกหมดให้กินกระดูกอ่ะ
ยำรถ หางมันนะ หางอ่ะ
มันแต่ได้เขาว่า
บ่นะหางปลา
หาง
มันก็กินนะ
อ๋อยำเนาะ เป็นไหนจางหรือเข้มรายงานต่อมาดู
มิจิลีด้วย
พอคน
มิจิลีบริจ้างแล้วที่ตัว
มาว่ายังพันได้
มา
ยังว่าไม่เชียงปากนี่
ว่าเอาลีได้นี่ได้ เป็นได
บ่ทันได้กินเลย
ครับ
ข้าว
ครับครับครับ
เนาะ ย่องนั่นนั่นใครนะ กระบแสบแล้วเช้าเด้อ กินข้าววังเพชรเนี่ยเอาอีกแล้วหามัน
เพศตายยังจน
จะคำนะ
3 โมงเลย
เอาอะไรพันนี้เอาได้เอาได้ โอ้ยขึ้นว่าได้หมูป่าเว่าคือขนาดหอยเด้อชินหมูป่าเด้อโอ้ย
รับสุกปากนี้นะ
เพิ่นดูห้องปรับกระทือปรับปรับปากพูดมาแต่สลามแล้วก็ตำเลยลูก
เฮ้ย นี่ ของ
ด้วยยังวะ
โอ้
แท้
มันเผ็ดแท้บักผิกนี่
มาจากบาทไป กินข้าวไล่คนนั่นก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่กินปลาที่นวล ปลาที่นวลตรงนี้เห็นแล้ว
ครับเนาะ ผักขะแยงแม่
ไปอย่าลงมาเอาก่อน ทำไมมาถูขาว
นะ
มาบ่ขาว
ผ่านทวนผมกินดิบ
ก่อน
ทวนนี่
เอามามามา
โหกินลาบปลาเลย
มาแม่นดอก
เอา
ผ่านทุนไปกินประหลาดอ่ะ มากินยังมากิน
เอามารับ
เฮ้ย
โอ้ยห้าอยากนั่งขาด
ให้คนบอกก็ต้อง
บ่ได้กินปลานี่จริง เดี๋ยวก็เธอหาย เธอที่บ่ใส่เบ็ดแล้วไปว่าเธอเนี่ยนะ ตัวใดก็บ่ได้กินตัวใดก็บ่ได้กิน ชูจะให้กูกินอีหยังแบบว่า
เอาเขาเอ้ย
มันจะคุดเลื่อนแล้วก็ปลูกหมากอะไร แล้วพานเติม
เอาแม่มั้ย
น้อง
ฮะมักพริก
น้องใครแม่นับตรงมั้ง
คือคนเผ็ดแท้ โอ้เย็นๆมักพริกนี่พดเนาะ
ครับบ่เว้ย
เออก็ใครกลัวไม่ดิดปากเลย
เห็นแล้ว
เฮ็ดคอยเอาไว้ช่องกบมันนะคอยเก็บเมื่อท้องนั้นน่ะไหน มันพากับหมา
อืม
หมาไปไม่เห็นแหละเขาเก็บละ
หัวค่อยๆมาขึ้นมาขึ้น
โอ้มันจำมัน เอาข้าวที่ หลับมาขอมเนาะจำด้วย ช้อนเยอะเบิ่งหนา
กับจำหลับป่ามันติดบ่
อืม
บ่มันแงะ
เนาะ เลยยำเอิก
ครับบ่
แล้วค่อยคุยเนาะ
เขาก็เบิ่งอยู่เฮิงได้ใช้เด้บ่เห็นเอิก
หลับ เข้ามาจับนะบ่เคยดอก บ้านได้พาจับบ่แม่นปน หายไป เฮาบ่ขับรถเห็นได้เฮาไปชวนเขาก็ต้องกา เขาก็กาอยู่จังได๋ โอ้ไปเอาฝีมือบ่
อืม
มันเสียงนะ
อืม
ถือบักนี้ดินงะว่าเจ้าแล้วไปเอาสินหมู
มันได้รีบ่หมูมัน
ฮะชื่ออะไรวะนี่ถือกบมือ มันว่าเขาได้หมูมันว่า
เฮ้ยพ่อฮะเวมไว้ให้มาเติมกิน
ฮะ
เวม
อ้าว
ก็ปากมันหน่อยพอบ่หายทางช้ำแผ่แปด
ปลาหลาดจนหมดตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่เว้ยเติม ผ่านเติมพี่แฮ
โอ้ ไปนับมานับไปนับมาไปเห็นกองแล้วไอ้เฉลยโอ้ตาย
กูบอก
คันถือกระบังเจ้าช่วยโลด
เพื่อแช่
กระบังคอยเขาเอาใช้มาแล้วตัวหนึ่งนึกไปไอ้ตัวไหนแห้งเพิ่ม
ล่างดิ ล่างเลย
จิว30 บาทหมูบ่ตอบว่าหมูยันได้พูดว่าเอ้า
มึงเป็นเช็คบิว
มาไอ้บัตรที่ช่องป้องสิอีก
ป้านน่ะบ่ได้ไอ้ใส่หยัง
โอ้
คือเนาะบอกคนละเว้ย
คอยไปยิงนะเพิ่นว่า
บ่ได้ยิงลีเลย
ก็ยิ่งขี่เนาะ
บัดถามเพิ่นว่ายิงเขาดิถึกบ่บอก
ยิงบาทเดียวค่ะ
ถ้าประทามาเพิ่นว่าขี่
พายิงอยู่ทางมาน่ะ
จัก
โอ้ยเราไปจอย
กระทางเดียวกันนี่
ตอนหน่อยพอเนาะ
ทางเดียวอยู่เขายิงทางหนาพี่ ขอยืนดักหันเขายิง
ยัดค่อยๆให้ได้ แพลงเสียงมาดัง
ไพ่อะไร
นี่ว่าบ่เคิงของกูดอกพังของกูนี่กูมึงดับตับมึงใหม่เลย
คือการนะโอ้ยดังใช่เสา
อาบาตวิทอันใดโอ้ช่องจอก
งั้นยิ่งกับฮอก
ช่องจอก
ช่องจอกบ่ทอข้องให้ยิงเสานี่เนาะก่อนหมู่
สามบ่ติด
ถามจนผมเฮาเพิ่งเฮากินบ่
ช่องเจาะบ่ชอบฮักเขายังเจาะเรื่องทำดังกลัว
มันมุนได้จ้อยอันน่ะ
ยังดีกระดอ
มันเลยแฮะ
แต่เจาะเดียวมันก็พอแห้งแหละ เข่า
เออก็ลองงัดมันดูขี้เกียจเพิ่น
ฮะ
ตัวว่าช่องจอก
แป้งเอามาดีเด้อ
หมดแล้วทั้งหมด
มาแล้วมันกินนี่กู
คือว่าเฮามาปูคือว่าบ่เห็น คือว่าเฮามาปูตะวิดคือบ่เห็นนี่
ไปเลย นอนกับกงไม้ใหญ่ได้เลย นอนคอเลขคอเบอร์นะเพิ่นบอกว่า นอนได้เลขเพิ่นว่าเพิ่นพูด ได้หลับปลาถึงได้เรื่องที่
โอ้ยบ่ถนัน
แต่บ่พยายามบ่เบ็ด
พยายามบ่จะหน่อยบ่
ไปได้
พยายามนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เอาหน้าจอบ่ดีบ่นี่ นอนบอลพันชูนเลยบ่นี่
เออปัดชูนอนอยู่ถึง
อ๋อ
น่าจะไปแก่เอาอูแต่มา
เออแกเอาแล้ว
บอลเก่าดังไผ่แบบเก่า
เริ่มเสียแท้
มันก็ไม้ใหญ่แล้วไปยัง
ยังนอนกันก้นกระทง
หันก็ได้พอเลย
เออ ขอเลขขอเบอร์เพิ่นนี่แหละ
พอนะต่อขาดมาที่หัวมันโหล
เอาเด้อเด้อนอนรับเท่านั้นเด้อ ได้เลขได้เบอร์สิบอกดอกเด้อ เอาก็ได้เลขได้สิบอกดอกว่า
บอกเด้อ
เออแน่นอนนี่แหละ ไม้ใหญ่ๆนะมัวบอก มัวบอกการนอนก็ไม้ใหญ่ๆก็สินอนเบิ่ง
ไปที่นอนแล้วก็มาใหญ่
<laughs>
เฮากระโดดอูครับ
เออพูดนอนไกลกัน
ที่นอนได้โอ้มาใหญ่หมู่ต่างทะเล
บางองใหม่ก็ได้แต่ก็ปาดนอนเห็ดเตียงนอนเลย
เอารับเบิ่งภาพเบิ่งผลก่อนเนาะหรือว่าพยายามมองว่าจะหน่อยบ่
น้อยเด้อ
ฮะ นอนได้ขอเลขได้ มื้ออื่นก็เมื่อชื่อเลขได้
เชี่ยวชัด
มานอนน้ำเพิ่นพี่น้องนอนในกกไม้ใหญ่พันบ่ดีเลยมานอนนำกันบัดโอ้ยบ่ไหว พันบ่ดี ฮะ
แม่เอาขึ้นมาฮะ
ไปพ่ายได้ใช่เลย
เอาได้ชั้นก็ใหม่
โอ้ มานั่น
นี่ก็ไม่พระจะว่านี่ ปลาตัวฉันเอาตัวนั้นมา
มาหลายอันแท้ไปผ่าย ระวังลมภาษาจะได้แล้วนี่
ได้เลย
เออ อ๋อน้องสิไปอัน
คุณบ่เอาบ่เฮ้ย
ยามมองก่อน
ครบเด้
ยามไปยามมองก่อน นอนตื่นหนึ่งนอนในกรงใหม่วันหนึ่งนี่นอนบ่รับพี่น้องพันบ่ดี เลยมานอนนำกัน มันตื่นมาสิไปยามมองก่อน ชาน้ำเหือแบบเก่าแล้ว วางลมเด้อ เฮ้ย หมดแล้วบ่เหยื่อฮะ อยู่บ่ โอ้พอดังก็มันรับ
นี่ดาว
อย่าไปเชื่อดวงดาว ใครบอกเจ้าคนที่ตกอย่าไปเชื่อดวงดาว
เห็นบ่
อยู่โขกจะเพิดเลย
อยู่โคกบ่ อยู่ไหนถือตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ
น่าหลุดฉ่ำ
อ้าวโธ่
ปรากฏหน่อย
นี้
ผมมือ ว่าจะไปเห็ดเหยื่อเบ็ดดอกยันพลุดแห่งรุดฉับ
ผู้โอ้ยเนาะ บ่จม
ทำอะไรดิทำนี่ดิเกลือ
ก็แล้วโลด น่า
ไปจ้ะ
ส่วนทะลุดปุด โอ้
ไว้ลืมทางเขา
ลืม
โอ้โหเออ น้ำกำลังแห้งได้ช้ำอีกได้
แห้งแล้วหนามมันลง
คอยเด้อคอยเด้อแห้งแล้วไปเลย
คอยยัง
ฮะ
น้ำแห้งแห้งไฟแห้งแล้วมัน
โอ้ยเขาตะพังอะติ
จงหักโอ้ยเขาพังอยู่แล้วเลย
นี่ได้เลยเขาอะไร
ที เรื่อยที่พวกเขาพัง
แต่ยังลืมนะฮะว่านี่ก็บ่มีเฮาแล้วบ่จื้อชับมัน เฮากำ ความจำเขาดีเลย เออตาม โอ้น้ำมันลงแห้งนี่เนาะ
เห็นเบ็ดบืน
หึ โอ้ยใครแล้วก็เห็นสะทุแล้ว
พอมันขึ้นต่อเลยได้เหือ
ปะ
น็อต นะเรื่องนี้ คือบ่ครั้งเมีย
พอได้แก่ดอก
ครั้งแม่ยังเป็นอยู่
ตายนะตายก็
บ่เน่าดอก ມັດຢູ່ຫັ້ນບໍ່ຊູນ? ມັດຢູ່ຫັ້นບໍ່ນະ? ເອີ ບໍ່ລະເນາະ.
ທາງມັນແປ້ນນີ້ ມັນມາສະໝັກມັນແປ້ນ
ແປ້ນໄດ້ເວີຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຊິພັກຜ່ອນກ່ອນ ມີແຕ່ມື້ອື່ນເຊົ້າ ຄືຊິເຫັນດອກມອງ ອັນເບັດໂຕເຮົາໃສ່ມື້ວານ ມື້ຊືນນີ້ວ່າງ່າຍຊະ ສອງມື້ ເພາະວ່ານ້ຳມັນມາກ ເອົາບໍ່ໄດ້. ມື້ໜຶ່ງເຮົານອນຕື່ນໜຶ່ງມາ ຫາກວ່າແຕ່ຍາມມອງກໍມານປາຢູ່. ເອົາ ພັກຜ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍຫຼາຍ. ມີແຕ່ມື້ອື່ນເຊົ້າໄປຢາມເບັດຢາມມອງ ກູມອງຊິໄດ້ກັບອື່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເມື່ອຍແລ້ວ.